สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Vanished into the Night เป็นเรื่องราวของพ่อแม่ที่กำลังจะหย่าร้างกันนะครับแต่แล้ววันหนึ่งพวกลูกๆก็ได้มานอนที่บ้านของพ่อแล้วจู่ๆในคืนนั้นพวกเด็กๆก็ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาแล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของเปเอโตและเอเลนาภรรยาของเขานะครับที่กำลังพาครอบครัวไปพักผ่อนสุดสัปดาห์และระหว่างที่พ่อแม่กำลังดำน้ำอยู่ลูกของพวกเขาก็ได้เกิดหายไปแต่ก็มาพบในตอนหลังว่าลูกของพวกเขาไปแอบอยู่บนเรือแล้วก็โผล่ออกมาแกล้งพ่อแม่ซึ่งเด็กทั้งสองคนนี้นะครับชอบเล่นซ่อนแอบกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วหนังก็ตัดมาที่สองสามีภรรยากำลังให้ทนายพูดคุยกันเกี่ยวกับการขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรเหมือนกับว่าทั้งคู่กำลังจะแยกทางกันแล้วก็จะให้ศาลตัดสินว่าใครจะมีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก แล้วหลังจากนั้นนะครับปีเอโต้ก็รับหน้าที่พาเด็กๆไปล่องเรือกลางทะเลซึ่งเขาได้พาลูกออกเรือไปดำน้ำเล่นก่อนจะกลับเข้ามาที่ฝั่งแล้วก็มาเจอกับลุงนิโคล่าเด็กๆก็บอกกับคุณลุงว่าพวกเราจับเม่นทะเลมาได้เยอะมากแล้วเด็กๆก็ได้ขอขึ้นไปบนเรือของลุงนิโคล่านะครับแต่ปีเอโต้ก็บอกว่าไม่ได้หรอกแล้วมันก็ดูเหมือนว่านะครับปีเอโต้จะไม่ค่อยชอบนิโคล่าเท่าไหร่แต่เด็กๆก็คะยั้นคะยออีกทั้งลุงนิโคล่าก็ได้ชวนหลานๆให้ขึ้นมาบนเรือของเขาด้วยจนปีเอโต้ต้องยอมแล้วก็บอกว่าแค่ห้านาทีเท่านั้นนะแล้วนิโคล่านะครับก็ได้มาชวนปีเอโต้ว่าทำไมคืนนี้เราไม่มาดูฟุตบอลด้วยกันล่ะฉันมีทีวีดีๆแล้วเราจะได้เอาอาหารทะเลที่เราจับได้มาทำกินกันปีเอโต้ก็ปฏิเสธไปนะครับเขาบอกว่าฉันมีเรื่องต้องทำนิโคล่าก็เลยบอกไปว่าตั้งแต่แกเป็นพ่อคนน่ะแกก็ไม่มีเวลาคบหากับเพื่อนแย่ๆอีกเลยใช่ไหมเปโต้ก็บอกว่าก็คงจะตามนั้นแหละ แล้วต่อมานะครับปีเอโต้ก็ได้พาลูกๆกลับมาที่บ้านของเขาแล้วก็มาเจอกับซานโต้ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของเขากำลังรอเขาอยู่ที่บ้านซานโต้ก็บอกว่าพวกเราอ่ะกำลังใกล้หมดความอดทนแล้วนะแต่ปีเอโต้ก็บอกไปว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีไว้ขายฉันน่ะกำลังปรับปรุงมันอยู่ซานโต้ก็เลยแย้งไปว่าแล้วนายจะหาเงินมาคืนพวกเราได้เมื่อไหร่ถ้าแกปล่อยบ้านให้เช่าอ่ะมันก็ได้เงินแค่นิดเดียวทางที่ดีอ่ะแกควรจะขายบ้านให้เราเถอะมันจะได้หักลบกบหนี้กันไปไม่งั้นธนาคารก็จะมายึดบ้านหลังนี้อยู่ดีแต่ว่ายังไงนะครับปีเอโต้ก็ไม่ยอมตกลงเขาบอกต่อว่าช่วงคริสต์มาสนี้ฉันจะได้เงินเพิ่มเพราะฉะนั้นน่ะนายกลับไปได้แล้วซานโต้ก็เลยออกจากบ้านของเขาไป จากนั้นนะครับเปียโต้ก็ได้ไปอาบน้ำให้ลูกๆแล้วลูกก็ถามว่าคนนั้นน่ะเขาจะมาซื้อบ้านของเราเหรอเปียโต้ก็บอกว่าจะไม่มีใครเอาบ้านหลังนี้ไปจากพวกเราทั้งนั้นและพออาบน้ำเสร็จนะครับเปียโต้ก็ได้พาลูกเข้านอนก่อนที่จะมานั่งดูฟุตบอลที่ชั้นล่างเพียงลำพังและระหว่างที่ดูฟุตบอลอยู่นะครับโจวานนี่ลูกชายก็ได้เดินมาบอกว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในห้องผมผมกลัวมากเปียโต้ก็เลยบอกกับลูกว่าเดี๋ยวเราจะไปไล่สัตว์ประหลาดด้วยกันแล้วพอเข้าไปในห้องนอนของเด็กๆนะครับมันก็เป็นแค่เงาของกิ่งไม้ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไรทั้งนั้นแล้วเขาก็ได้ส่งลูกเข้านอนอีกครั้งแล้วกลับมานั่งดูฟุตบอลต่อพร้อมกับนึกถึงเจ้าหนี้ที่มาตามทวงหนี้ถึงบ้านเมื่อกี้นี้แล้วสักพักนะครับเขาก็รู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่างก็เลยขึ้นไปที่ห้องนอนของพวกเด็กๆแล้วก็พบว่าลูกของเขาทั้งสองคนเนี่ยไม่อยู่บนเตียงซึ่งในตอนแรกนะครับเขาคิดว่าเด็กๆคงจะเล่นซ่อนแอบกับเขาแบบที่พวกลูกๆชอบเล่นกันแต่ไม่ว่าจะหายังไงนะครับลูกๆของเขาก็ไม่ได้อยู่ในห้องจริงๆเขาก็เลยเดินไปหาลูกจนทั่วบ้านนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เจอจนเขาตัดสินใจถือไฟฉายออกไปส่องดูนอกบ้านเขาตะโกนเรียกชื่อของลูกไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่พบกับเด็กๆเลยขณะเดียวกันเอเลนาภรรยาของเขาก็ได้โทรเข้ามาพอดีเขาก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภรรยาฟังนะครับว่าลูกๆก็ได้หายไปเอเลนาก็เลยตัดสินใจนั่งแท็กซี่มาหาเขาที่บ้านทันทีแล้วพอเจอกันเปียโต้ก็บอกว่าผมหาลูกไปจนทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจอเลยแล้วทั้งสองคนนะครับก็มานั่งกลุ้มใจที่ชั้นล่างของบ้านเอเลนาก็ต่อว่าสามีนะครับว่าคุณดูบอลคุณดื่มเบียร์แล้วก็ยังดูดกัญชาฉันไม่น่าปล่อยลูกๆไว้กับคุณเลยแล้วตอนนั้นเองนะครับก็มีสายโทรเข้ามาหาปีเอโต้ปลายสายก็บอกว่าลูกๆของนายอยู่กับพวกเราพวกเขาสบายดีเราต้องการเงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรภายในแปดโมงเช้าของวันอังคารแล้วเราจะบอกเองว่าให้นายเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนและอย่าบอกเรื่องนี้กับพวกตำรวจโดยเด็ดขาดไม่งั้นแกจะไม่ได้เจอหน้าลูกๆอีกแล้วพอวางสายไปแล้วนะครับเปโต้ก็บอกกับภรรยาว่าผมต้องหาเงินให้ได้เขาคิดว่านี่คงจะเป็นฝีมือของซันโต้เจ้าหนี้ของเขาแน่ๆเขาก็เลยโทรไปหาซันโต้นะครับแต่ก็ไม่มีคนรับสายเขาก็เลยฝากข้อความเอาไว้ว่าแกจะบ้าหรือเปล่าฉันจะหาเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรได้ยังไงเอาอย่างนี้ฉันจะยกบ้านให้เลยแต่ให้แกคืนเด็กๆมาให้กับฉันแล้วเอเลน่าก็เลยถามนะครับว่าคุณเป็นหนี้ใครบ้างหรือเปล่าเปเตอร์ก็โกหกแล้วก็ปฏิเสธไปว่าไม่มีหรอกเอเลน่าก็พยายามขุดคุยต่อนะครับว่าคุณยังเล่นพนันอยู่ใช่ไหมเปโต้ก็บอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเธอก็เลยบอกให้สามีไปยืมเงินนิโคล่าดูแต่เปโต้ก็บอกว่าไม่มีทางผมจะไม่มีทางยืมเงินเขาอย่างเด็ดขาดเอเลน่าก็เลยยื่นคำขาดนะครับว่าถ้าคุณไม่ทำเดี๋ยวฉันจะทำเองนั่นก็เลยทำให้เช้าวันต่อมานะครับเปโต้ต้องจำใจมาคุยกับนิโคล่าเขาบอกว่าเด็กๆถูกจับตัวไปและคนร้ายก็ต้องการเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโร นิโคล่าก็บอกว่าเราอ่ะเคยเป็นพี่น้องกันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะนายอับอายในตัวฉันและคิดว่าตัวเองอ่ะดีกว่าฉันนิโคล่ายังบอกอีกว่าฉันจะช่วยนะแต่ไม่ได้ช่วยนายฉันจะช่วยเด็กๆแต่ทว่านายต้องทำงานให้ฉันอย่างหนึ่งเพื่อแลกกับเงินก้อนนั้นและถ้านายทำสำเร็จฉันจะโอนเงินให้นายพรุ่งนี้เช้าเลยซึ่งสิ่งที่นายต้องทำก็คือนายจะต้องขับเรือของนายไปที่กรีซไปที่ท่าเรือเล็กๆแห่งหนึ่งที่นั่นนายจะเจอร้านเหล้าให้นายนั่งเฉยๆจากนั้นก็จะมีคนติดต่อมาเองนายแค่ทำตามที่พวกเขาบอกก็พอแล้วหลังจากนั้นนะครับนิโคล่าก็เอาของขึ้นเรือของเปโตเปโตก็พยายามปฏิเสธนะครับเพราะว่าเขากลัวว่าของเหล่านั้นจะผิดกฎหมายนิโคล่าก็บอกว่าก็แล้วแต่นายละกันเขาพูดเหมือนกับว่าเปโตมีทางเลือกไม่มากนักนั่นก็เลยทำให้เปโตนะครับต้องตอบตกลงทำตามข้อเสนอเพราะเขาไม่มีทางเลือกจริงๆและนิโคล่าก็ยังยึดโทรศัพท์มือถือของเขามาเพื่อไม่ให้มีใครตามตัวเปโตได้จาก จี พี เอส จากนั้นนะครับเขาก็ได้ไปหาเอเลนาแล้วก็บอกกับเธอว่าไอเวรนั่นน่ะไม่ยอมให้เงินกับผมยกเว้นว่าผมจะยอมทำงานงานหนึ่งให้กับมันเอเลนาก็บอกว่าไม่ว่ามันจะให้ทำงานอะไรมันก็อันตรายเสมอคุณน่ะอย่าไปทำเลยแต่เปโตก็บอกว่านี่มันคือความผิดของผมผมจะต้องทำเพื่อให้ได้ลูกกลับคืนมาจากนั้นนะครับเปียโตก็เตรียมตัวจะออกเรือก่อนที่จะบอกลากันเขาก็บอกกับภรรยาว่าผมจะทำให้ได้และเราจะได้เงินเพื่อไถ่ลูกกลับคืนมาแล้วเขาก็ย้ำว่าอย่าให้ใครเข้าไปที่อพาร์ตเมนต์ของคุณนะเพราะพวกนั้นมันบ้าแล้วทั้งคู่นะครับก็ได้จูบลากันก่อนที่เขาจะออกเรือไปในทะเลเพื่อปฏิบัติภารกิจที่นิโคล่ามอบหมายให้ทำเขาออกเรือไปนะครับตั้งแต่เย็นจนดึกแล้วก็ไปถึงร้านอาหารที่เขาถูกมอบหมายให้มานั่งรอซึ่งที่ร้านนั้นก็มีผู้คนมาทานอาหารกันอย่างพลุกพล่านเขานั่งรอที่โต๊ะนะครับก่อนที่จะสั่งอาหารกับบริกรไปแต่พออาหารมาเสิร์ฟเขาก็กินไม่ลงเพราะว่าภาวะพะวงว่าใครจะเอาของมาให้กันแน่ และพอตกดึกนะครับเขาก็เห็นว่าไม่มีใครมาสักทีเขาก็เลยเดินไปหาบริกรคนเดิมแล้วก็ถามว่านี่เป็นร้านอาหารร้านเดียวในเกาะนี้หรือเปล่าหรือว่ายังมีร้านอื่นอีกบริกรก็บอกว่ามีร้านของเราเพียงร้านเดียวเท่านั้นแหละและเปียโต้นะครับก็ได้เดินไปหาคนที่กำลังทานอาหารคนหนึ่งแล้วก็ขอยืมโทรศัพท์มือถือของเขาเขาโทรไปหาเอเลนาแต่ก็พบว่าไม่มีคนรับสายเขาก็เลยฝากข้อความว่าผมมารอหลายชั่วโมงแล้วแต่ไม่มีใครโผล่มาเลยนิโคล่าอาจจะเปลี่ยนใจคุณช่วยโทรหาเขาให้หน่อยว่าผมต้องทำยังไงแล้วเปียโต้นะครับก็อยู่รอจนร้านจะปิดเขาก็เลยบอกกับบริกรให้คิดเงินได้เลยแต่บริกรก็ได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้กับเขาซึ่งกระดาษใบนั้นก็เขียนว่าให้เขากลับบ้านตอนนี้เปียโต้ก็เลยตัดสินใจรีบเดินทางไปที่เรือทันทีนะครับแล้วก็ออกเรือหนีไปจากชายฝั่ง แล้วตอนนั้นนะครับเขาก็เห็นว่ามีเจ็ตสกีขับตามเข้ามาสองลำแล้วก็มีคนขึ้นมาบนเรือของเขาแล้วก็บอกว่ารีบทำให้เสร็จกันเถอะแล้วมันก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้เขานะครับแล้วบอกให้เขาพูดว่าได้รับของครบแล้วเขาก็ทำตามที่มันบอกนะครับแล้วพวกมันก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ทางนั้นจ่ายเงินก่อนเปโต้ก็พยายามคุยกับพวกมันนะครับว่าให้เขาโทรหานิโคล่าให้ไหมแต่พวกมันก็เอาปืนมาจ่อเขานะครับก่อนที่จะมีเงินโอนเข้ามาให้พวกมันทั้งสองคนพวกนั้นก็เลยทิ้งกระเป๋าไว้ให้เขาใบหนึ่งพอเปโต้เปิดดูก็พบว่ามันคือยาเสพติดเขาก็เลยเอาไปซ่อนไว้ที่ใต้เรือนะครับก่อนที่จะออกเรือกลับไปที่อิตาลีทันทีแล้วพอขับไปได้สักพักนะครับเขาก็พบว่าเครื่องยนต์ของเขาเกิดมีปัญหามันมีควันออกมาจากห้องเครื่องทำให้เขาต้องติดแหงกอยู่กลางทะเลเขาพยายามซ่อมเรือนะครับจนแขนของเขาโดนบาดเพราะมันไปเกี่ยวกับเครื่องยนต์เขาก็เลยตัดสินใจใช้วิทยุบนเรือติดต่อไปยังชายฝั่งว่าขอความช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้เครื่องยนต์ของเขาดับเจ้าหน้าที่ชายฝั่งก็ติดต่อให้เขาส่งพิกัดเรือมาพวกเราจะได้รับคุณเปโต้ก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่ชายฝั่งบอกทันทีแล้วสักครู่ใหญ่ๆนะครับเจ้าหน้าที่ชายฝั่งก็มาถึงเปโต้ก็รีบเอากระเป๋ายาเสพติดไปแอบให้มิดชิดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพวกเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบเรือของเขานะครับว่ามีน้ำเข้าเรือหรือเปล่าพวกเขาได้เปิดดูทุกซอกทุกมุมของเรือเพื่อตรวจสอบแต่ก็ไม่พบยาเสพติดอย่างที่เปโต้กลัวเจ้าหน้าที่ชายฝั่งก็ถามว่าคุณออกทะเลกลางดึกขนาดนี้ทำไมเปโต้ก็โกหกไปว่าเขามาตกปลาเจ้าหน้าที่ก็มองไปทั่วเรือแล้วก็บอกว่าไม่เห็นปลาสักตัวเลยนะเปโต้ก็บอกว่าวันนี้เขาโชคไม่ดี เจ้าหน้าที่นะครับก็เลยบอกให้เขาขับเรือช้าๆไปจอดที่อีกเมืองที่อยู่ใกล้ชายฝั่งโดยมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยแล้วไม่นานนะครับพวกเขาก็ได้ขับเรือมาถึงชายฝั่งในตอนเช้าซึ่งมันกำลังจะถึงเวลาแปดโมงตามที่โจรเรียกค่าไถ่นัดไว้กับเขาแล้วพอถึงฝั่งนะครับเขาก็รีบเอากระเป๋ายาเสพติดออกมาจากเรือแล้วก็ไปหารถบัสนั่งไปที่เมืองของเขาทันที ระหว่างทางเขาพยายามโทรหาเอเลนานะครับแต่ว่าเธอก็ยังไม่รับสายเขาก็เลยฝากข้อความว่าตอนนี้ผมเจอปัญหานิดหน่อยแต่ผมกำลังมุ่งหน้ากลับไปบ้านคุณซึ่งขณะที่อยู่บนรถบัสนะครับเปโต้ก็พยายามเก็บกระเป๋าใส่ยาเสพติดเอาไว้ให้มิดชิดและพอเขาเห็นเด็กสองคนบนรถบัสเขาก็นึกว่าเป็นลูกๆของเขาก็เลยตะโกนเรียกเด็กๆแต่พอเด็กทั้งสองคนหันมากลับพบว่านั่นน่ะไม่ใช่ลูกๆของเขาแล้วพอไปถึงที่หมายนะครับเปโต้ก็วิ่งไปหานิโคล่าด้วยความร้อนรนนิโคล่าก็บอกให้เขาอ่ะใจเย็นๆก่อนเปโต้ก็บอกว่าใจเย็นไม่ไหวแล้วเขามีเวลาเหลือแค่ยี่สิบนาทีนิโคล่าก็เลยลากเปโต้มาที่ห้องนะครับแล้วก็เอาปืนจ่อเปโต้แล้วก็บอกว่าแกคิดว่าแกดีกว่าพวกเรามากนักเหรอเปโต้ก็บอกว่าฉันแค่พยายามจะเอาลูกๆคืนมาเท่านั้นแต่นิโคล่าก็ได้ยิงปืนไปที่พื้นนะครับเพื่อแกล้งเขาเปโต้ก็โมโหมากก็เลยจับตัวนิโคล่าทุ่มไปที่พื้นทั้งสองคนได้ต่อสู้กันจนหมอบลงไปทั้งคู่เปโต้ก็ถามว่าเงินของฉันอยู่ไหน นิโคล่าก็บอกว่าเงินอยู่ในกระเป๋าใต้โต๊ะมือถือนายก็อยู่ในนั้นด้วยเขาก็เลยไปหยิบเงินที่อยู่ในกระเป๋าใต้โต๊ะนะครับแล้วก็รีบไปหาภรรยาที่บ้านพอไปถึงเขาก็พบว่าลูกๆทั้งสองคนอยู่ในห้องเขาก็เลยถามว่าลูกมาที่นี่ได้ยังไงเด็กๆก็บอกว่าเมื่อวานน่ะพวกเราก็อยู่ที่บ้านนี้นะเปโตก็บอกว่าไม่จริงเมื่อวานน่ะลูกไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้เด็กๆก็บอกว่าพ่อล้อเล่นอะไรกับพวกเราหรือเปล่าแล้วตอนนั้นเองนะครับเอเลน่าก็เข้ามาในห้องแล้วก็ถามว่าคุณมาทำอะไรที่นี่เปียโต้ก็พยายามเล่าเรื่องค่าไถ่ให้ฟังแล้วก็บอกว่าผมโทรมาที่นี่แต่ไม่มีใครรับสายแต่เอเลน่านะครับก็ถามไปว่าค่าไถ่อะไรกันเปียโต้ก็เลยหยิบเงินมาโชว์ให้ภรรยาดูนะครับเธอก็บอกว่าคุณน่ะต้องใจเย็นๆนะไม่มีใครลักพาตัวลูกของเราเด็กๆอยู่กับฉันตลอดเปียโต้ก็บอกว่าคุณจะบ้าหรือไงนิโคล่าเพิ่งให้เงินกับผมมาแลกกับการที่ผมต้องขนโคเคนข้ามประเทศและมันก็เป็นความคิดของคุณเองนะที่ให้ผมไปขอยืมเงินจากเขาเปียโต้ก็ถามนะครับว่าคุณกำลังเล่นเกมกับผมใช่ไหมเอเลน่าก็บอกว่านี่คุณเห็นภาพหลอนอะไรหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังเล่นยาและฉันก็ไม่รู้เรื่องสักนิดว่าคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรคุณต้องอยู่ให้ห่างจากฉันและห่างจากลูกและตอนนี้คุณก็กลับไปบ้านได้แล้วคุณทำให้พวกเรากลัวไม่งั้นนะฉันจะแจ้งตำรวจปีเอโต้นะครับก็ออกมาจากบ้านด้วยความงุนงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และเขาก็ได้ขับรถกลับบ้านแต่ด้วยอาการเหม่อลอยของเขานะครับทำให้เขาเกือบชนคนเดินข้ามถนนเขาก็เลยมาเติมน้ำมันแล้วก็มาล้างหน้าล้างตาที่ปั๊มพอมองเข้าไปในกระจกเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขากันแน่และพอมาขับรถต่อจะกลับบ้านนะครับเขาก็ได้ยินเสียงที่ถูกอัดไว้ระหว่างเขาคุยกับเอเลน่าเรื่องค่าไถ่ที่เขาจะไปขนยาเสพติดแลกกับเงินมาแล้วทันใดนั้นเองนะครับเอเลน่าก็ได้ส่งข้อความเสียงหาเขาว่าปีเอโต้คุณทำให้ฉันไม่มีทางเลือกนะฉันต้องทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยของลูกๆฉันจะพาเด็กๆไปที่นิวยอร์กตอนสามทุ่มฉันอยากให้คุณมาเจอกับฉันที่สนามบินแล้วเซ็นเอกสารยินยอมให้ฉันมีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกและถ้าคุณไม่ทำตามฉันก็จะใช้คลิปเสียงนี้เล่นงานคุณและเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับมันก็เป็นแผนของเอเลนาเธอเป็นคนวางแผนโดยการไปรับลูกมาจากบ้านของเขาแล้วแสร้งทำเหมือนกับว่าจะมีการเรียกค่าไถ่จากนั้นก็ให้เปเอโต้ไปพัวพันกับการขนยาเสพติดของนิโคล่าและหลังจากนั้นเธอก็จะมาแบล็กเมย์เขาเพื่อที่จะให้เขาเซ็นเอกสารยินยอมให้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกให้กับเธอแต่เพียงผู้เดียวแล้วพอรู้ความจริงแบบนี้นะครับเขาก็เลยโทรหาภรรยาแต่เธอก็ไม่ยอมรับสายทำให้เขาตัดสินใจนะครับกลับไปที่บ้านของเธออีกครั้งแต่ก็ไม่เจอใครเลยเขาก็เลยไปที่สนามแข่งม้าซึ่งลูกทั้งสองคนกำลังซ้อมขี่ม้ากันอยู่เขาก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเด็กๆนะครับว่าจำเรื่องคืนก่อนที่ลูกๆนอนกันที่บ้านพ่อได้หรือเปล่าพวกลูกๆเข้านอนที่บ้านพ่อแต่มาตื่นที่บ้านของแม่ปีเอโต้ก็เลยถามนะครับว่าใครเป็นคนรับพวกลูกมา แล้วตอนนั้นเองนะครับเอเลนาก็โผล่เข้ามาเขาก็เลยถามภรรยาว่าคุณกำลังจะแบล็กเมย์ผมใช่ไหมเอเลนาก็บอกว่าฉันจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยของฉันและลูกๆเปโต้ก็เลยยื่นคำขาดนะครับว่าคุณห้ามพาลูกไปไหนทั้งนั้นเอเลนาก็บอกว่าถ้าคุณยังทำอย่างนี้อยู่ฉันจะส่งคลิปเสียงของคุณให้กับทนายและพอเปโต้กลับมาที่บ้านนะครับเขาก็พบว่าอีกสองชั่วโมงเอเลนาจะพาลูกๆไปนิวยอร์กแล้วและที่ในชักโครกในห้องน้ำนะครับมันก็มียาอะไรบางอย่างอยู่ในห้องน้ำเขาก็เลยไปที่บ้านของเอเลนานะครับแล้วก็รื้อยาของเธอดูก่อนที่จะพบว่ามันน่ะเป็นยาตัวเดียวกันซึ่งก็แปลว่าเป็นเอเลนานั่นเองที่แอบย่องมาเอาลูกออกจากบ้านของเขาในคืนนั้นเขาก็เลยรีบซิ่งรถไปที่สนามบินนะครับแล้วก็บอกเธอว่าเขาจะยอมเซ็นเอกสารให้ให้เธอรอเขาอยู่ที่สนามบินก่อนแล้วหนังก็มาเฉลยนะครับว่าในคืนนั้นตอนที่เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยนอนอยู่ที่บ้านของพ่อเอเลนาได้แอบเข้ามาในบ้านแล้วก็ใช้ยาที่พบอยู่ในชักโครกอ่ะฉีดให้กับลูกทั้งสองคนซึ่งมันก็คือยาสลบแล้วก็พาลูกๆมาที่บ้านของตัวเองในคืนนั้นและพอเขามาถึงสนามบินนะครับเขาก็รีบวิ่งหน้าตั้งไปหาภรรยาเธอยื่นเอกสารให้เขาเซ็นแต่เขาบอกกับลูกๆไปว่าแม่เปลี่ยนใจแล้วแม่ตัดสินใจจะเดินทางไปคนเดียวและเขาก็บอกกับเอเลนาว่าเขาอ่ะรู้หมดแล้วว่าเธอทำอะไรลงไปเธอได้วางยาลูกของเราเพราะเขาไปเจอห่อยาลอยอยู่ในชักโครกเอเลนานะครับก็บอกว่าใครจะไปเชื่อน้ำหน้าอย่างคุณลองดูสภาพของคุณตอนนี้สิเปียโต้ก็บอกว่าพวกร่องรอยของยาเนี่ยจะติดอยู่ในเส้นผมเป็นระยะเวลานานและถ้าคุณพาเด็กๆไปผมก็จะแจ้งความจับคุณแล้วก็ให้ตำรวจตรวจเส้นผมของพวกเด็กๆพวกเขาจะได้รู้ความจริงว่าเด็กๆโดนวางยาเอเลน่าก็เถียงกับเขานะครับว่าเด็กๆไม่เคยอยู่ในอันตรายฉันรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่และฉันก็ไม่มีทางเลือกคุณไม่เคยประนีประนอมหรือว่าจะทำข้อตกลงอะไรเลยฉันก็ไม่มีทางออกเหมือนกันฉันทนอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วแต่เปโต้นะครับก็แย้งไปว่าคุณทำให้ผมต้องไปผูกพันกับพวกพ่อค้ายาแล้วก็เอาชีวิตของลูกไปเสี่ยงแถมยังจะแบล็กเมย์ผมอีกเอเลน่าก็เลยบอกว่าฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนั้นแต่เรื่องมันบานปลายไปเองและฉันก็ทิ้งลูกของฉันไม่ได้เปโต้ก็เลยยื่นข้อเสนอไปว่าให้เธอจากที่นี่ไปคนเดียวแล้วเขาก็ได้เรียกลูกๆมาบอกลาแม่ของพวกเขานะครับก่อนที่เขาจะพาเด็กๆกลับบ้านไปแต่เอเลน่าก็บอกว่าจูบที่ฉันจูบคุณที่ท่าเรือเนี่ยฉันไม่ได้เสแสร้งนะหลังจากนั้นนะครับเปโต้ก็ได้พาเด็กๆกลับบ้านเขาบอกกับลูกๆว่าวันนี้เราเหนื่อยกันมามากแล้วพรุ่งนี้เราไม่ต้องไปโรงเรียนกันหรอกนั่นก็เลยทำให้เด็กๆดีใจออกมานะครับและพอมาถึงบ้านซานโต้ก็โทรหาเขาเขาก็เลยบอกไปว่าตอนนี้ฉันมีเงินแล้วนายมาเอาไปได้เลยแล้วเขาก็ได้มามองดูลูกทั้งสองคนเล่นกันในบ้านอย่างมีความสุขแล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ